แค่นี้อยู่โรงพยาบาล
ปั่นอยู่หลังเนิน
แดดดี้ที่น่ารัก
เฮ้ยทำไมน้องยืนนิ่งอ่ะ
ใช่เหรอ
ดูดใครเปล่า
What the fuck เดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
น้องโป
เฮ้ย เฮ้ยเดโมโกกอนก็แย่แล้ว
ไม่ไม่ไม่น้องเดินเร็วเดี๋ยวเดินตามกูนะดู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 
มันเดินอย่างนี้เลย
กูงง
เดี๋ยว
ยืนทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะมาเดินเดี๋ยว
น้อง
เฮ้ย เฮ้ยเกิน รีบ
จะมาเดิน
น้อง
เดี๋ยว report เดี๋ยว report เดี๋ยว report
เอา what the fuck
ไอ้เหี้ยกูงงทำไมยืนทำไมยืนเฉยๆวะชิเปิดเปิดเปิดกรอบเหี้ย
เดี๋ยว report ด้วยนะ
ไหนน้องไปไหนแล้ววะ
ดูดิดูดิมาแล้วเนี่ยดู
เนี่ยน้องไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เนี่ยยืนยืนดูดพี่อยู่เนี่ย
ไปในบ้าน เฮ้ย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 
โอ้โหไวไวจัดเลยไวจัดเลย เอ้าแทงเลย
อ้า
อ่าแทงเลยจ้า ทุกคนครับแคปไปเลยแคปไปตัดคลิปไป
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากูกูเข้าตู้ก่อน
เข้าตู้ก็เห็นเข้าตู้ก็เห็น
ไม่ยอมโดนแขวนด้วยจริง ไม่อยากโดนแทงว่ะ โอ้โห
เฮ้ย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 
ความไว้แตก
ใคร
แขวนดอก
ไม่ไม่จะปล่อยเหรอจะปล่อยจะทำอะไรเนี่ย
เออ
จับแทงเหรอ
ไปเลยเลยเลย
เนี่ยอยากเล่นเหรอ
เขาจะจับเขาจะจับพี่เคนแทง อะไรทำไมดิน
เข้าตู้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 
เฮียไม่มีตู้
วู
ได้ยัก
้
อะไร
นี่แน่
นี่ไง
ไอ้งอนอุ้ย
ไว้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 
นั่นแหละ
อะไรวะเนี่ย โอ้ดูดิดูเดินดิพาไปดวงจันทร์ที
เฮ้ย
พาไปดวงจันทร์ที
เราไม่ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอุ้มแล้วนี่
มันจะแทง มันจะแทงนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหออโต้เนี่ย ถ้าเราไม่ดิ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องมันต้องหลุดดิ
มัน มันมัน
มันหลุดไปแล้ว
มันหลุดเหรอ
เออมันถึงเจ็ดสิบห้าเออมันถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะหลุด
ใช่ถ้ามันแบบอุ้มแล้วปล่อยอุ้มแล้วปล่อยอ่ะ
เนี่ยหลุด
พี่เคน
นะมัน
บอดเหรอ ตาบอดคืออะไรดูดิตาบอดคืออะไร ไปไหน
เอาแบบแทง
ทะลุ
ปกติมันถือแท็บเหรอ
อุ้ยเชี่ยทะลุหลัง ทะลุหลัง
เดี๋ยวไปดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนวน เพื่อนมึงเห็นไหมเราวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> เข้าตู้ ไปไหน ไม่มีตู้ให้มึงแอบ ดูดูดูวิ่งไป
โอ้โห
ไปมุมเดิมไปศพเฮ้ยมีหลุมมีหลุม
เฮ้ยโหแล้วท่ออยู่ข้างหลัง ยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะเพื่อนไม่รู้
เฮ้ย มันเอาอีกแล้ว
โอเค
report ด้วย
ไม่ทันนะน่ะ ไอ้ฉีดกูเลยเหี้ย
ดูไอ้เหี้ยโอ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 ้ย
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ย เด็กเป็น
โดนโดน
twitch หน่อยเปิดใจ
อยากดังอยากดัง
เรียบร้อย nice
โอ้ยไม่อัพแรงเลย
hack
เออแรงกูรอดเลย
เมื่อกี้มันแรงหนึ่งนะเมื่อกี้